ที่กล่าวขานเป็น ตำนานของพายุใหญ่ หอบเอาต้นไม้ไผ่ตกลงน้องใหญ่ ไม่มีใครรู้ที่มา บางเรื่องราวกล่าวถึงกองทัพ ไปจับศึกถึงถิ่นเขมรแดนไกล มาตั้งฐานรวมพลรวมใจ ก่อนกลายมาเป็นเมืองพายุ เมืองไม่เงียบเหงาเพราะเรามีดีไม่แพ้ใคร
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำไกด์นะครับ ก็ลองทำเล่นดูคลายเครียดนะครับ สำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ พี่กุ๋ยมอบความไว้วางใจให้ เอ็กต้า ปาซิลอาร์ นะครับ ฮักอีสาน มิวสิค ครับ ได้เรียบเรียงดนตรีนะครับสำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่จะฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ประพันธ์คำร้องทำนองโดยพี่กุ๋ยเกิงนะครับ เรียบเรียงดนตรีโดย เอ็กต้า ปาซิลอาร์ ครับ